สวัสดีครับเพื่อนๆสวนไผ่แทนคุณนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ สวนไผ่แทนคุณนะครับ ที่แปลงไผ่ซางหม่นนะครับ ปีนี้นะครับอัปเดตเดือนมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พาเพื่อนๆชมสวนไผ่กันนะครับ ช่วงนี้ที่สวนนะครับก็หน่อไม้ของไผ่ซางหม่นก็ออกค่อนข้างเยอะนะครับ สวนไผ่โดยรวมก็ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้แปลงไผ่ก็สามารถดูแลนะครับ จัดการพวกหญ้าคุมวัชพืชได้หมดแล้วนะครับผม จะสังเกตว่าด้านล่างจะไม่ค่อยมี พวกหญ้าพวกอะไรนะครับ เพราะว่าต้นไผ่เขาได้คลุมไปหมดแล้วนะครับ เพราะช่วงก่อนเข้าฝนที่ผ่านมานะครับ ทางสวนก็ได้ทำการ สางลำนะครับ แต่งกอเรื่อยๆนะครับผม นำลำเก่าค้างเก็บออกนะครับผม นี่ครับ มีการแต่งลำออกไปนะครับ ให้เห็นช่วงต่ำๆ เพื่อที่จะให้เขา ได้มีลำใหม่ขึ้นมานะครับ ในปีนี้นะครับ ผลปัญหาลำกอไผ่นะครับ ที่โค่นหลังจากที่ฝนตกชุกนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นดินทรายนะครับ เพราะไผ่เรา ลากเข้าไม่ได้ลงลึกนะครับ ก็จะมี ปัญหาเรื่องกอล้มบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับผม ผมเคยเอากระเจียวเพชรน้ำผึ้งมาลงไว้นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรวมของสวนไผ่นะครับ แปลงไผ่ซางหม่นของผมก็ประมาณนี้นะครับผม สังเกตนะครับ พื้นด้านล่างนะครับ จะเป็นใบไผ่ที่ส่วนใหญ่นะครับ ก็แทบจะไม่มีหญ้านะครับ เพราะว่าไผ่เขาคลุมหมดแล้วนะครับ ด้านล่างสวนนี่นะครับ ก็คือ เราทำงานเหนื่อยๆจากสวนนาเข้ามานะครับ ก็ มานั่งใต้ร่มไผ่ก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ลมพัดดีนะครับผม พาเดินชมนะครับ ลำไผ่มาพอสมควรนะครับ ตอนนี้จะพาดูหน่อกันบ้างนะครับผม ช่วงนี้ที่สวนหน่อไผ่ซางหม่นก็จะประมาณนี้นะครับ มีพอได้เก็บ นะครับ ไปทำอาหารไปแบ่งญาตินะครับ สบายๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเศษซากอารยธรรมของผมเองนะครับ เป็นปลายสวนซีรีส์แรกเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าไผ่อะช่วงที่เราปลูกช่วง สามสี่ ปีแรกอะเราจะยังไม่ได้ผลผลิตอะไรกับเขานะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของผมก็คือ ผมจะปลูกไว้ใช้งานเองนะครับสำหรับ ไผ่ซางหม่นแปลงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการทำกิ่งพันธุ์ออกตลาดใดๆนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้อยู่ทำเองนะครับ ช่วงนี้ก็ จะ รอนะครับลำไผ่เขามีอายุที่พร้อมใช้งานนะครับ และผมก็จะกลับมา จัดการของผมเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ปลูกให้เขาโตไว้ก่อนนะครับ ลำไผ่สวยๆนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะครับในอนาคต สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามนะครับ พามาอัปเดตสวนไผ่กันนะครับณมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ